สวัสดีค่ะพี่น้องหลังจากถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะคะก็มีไฟแค่แค่ซ้ำนี่แหละค่ะเพราะว่ามือนี้เป็นมือแรกเนาะค่ะในการเริ่มต้นจุดแล้วก็ถือว่าได้เก็บเกี่ยวบรรยากาศให้พี่น้อง หลายพอสมควร สำหรับการเฮ็ดกับข้าวเขาหันสั่งแพนเค้กเมื่อกี้น่ะมันมืดนะคะมันไม่ค่อยมีไฟมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ บรรยากาศแสงไฟ สี่โมงสี่โมงห้าสิบนะคะสี่โมงห้าสิบนาที มีอะไรกับสิยางไปล่อขึ้นรถเมล์ พอรถเมล์มาหาโมงหานาทีเนาะค่ะ แล้วก็สิ ไปลงในเมือง เพื่อให้พ่อใหญ่มารับเดี๋ยว ก็จะโทรบอกพ่อใหญ่ว่าขึ้นรถเมล์แล้วเนาะค่ะ
ต้องบอกว่าตั้งแต่ขึ้นรถเมล์อยู่พี่เด้อเธอเราถึงห้วยหัวออก
โอ้ยบอกมารับบันโตก็ได้ขันไอ้สิย่างไปเฮือนโตก่อนนะ
เออ
มันมีแต่มะฮงกินกูบ่ไปแล้ววะ
มีตำบักแตง
ไปไปกินข้าวบ้านโตก่อนสัน เปลี่ยนแผนอีกแล้วมนุษย์สามพันล้าน แพนเค้กเอาบอยู่บอกแล้วว่าแพนเค้กเอาบอยู่ ไม่น้อยก็สิแวะบ้านแม่ปู่ก่อนกินอิ่มแล้วจังสิโทรบอกให้พ่อใหญ่มาหับอยู่บ้านแม่ปู่กลับบ้านไปนอนบัดนี้ บ่ต้องไปวุ่นวายชายทะเลอีกนะคะ เฮ้ย
ยืนพิงไฟอยู่นี่ก็เรารถมาค่อยโดดข้ามไป
โอ้ย มันแมนบ่ล่ะรถมามันสิฮู้อยู่ติว่ามึงสิไปนำอ่ะ
เอาเห็นไฟรถมาอยู่ตัว
เฮ้ย แผนการชั่วร้ายเริ่มเกิดขึ้น เนื่องจากว่ามันหนาว
มีว่าอยู่ได้ยายอยู่เงื่อนเอาสักอันเป็กกัน
เริ่มปวดเหนียว เอาละเว้ยเนาะ
วอดก้าก็มีในตู้เย็น
เออ
นั่นเขาทาง
มืออื่นกูมาสอบบ่ได้กูสิว่าย่อเออุ่น
เขา เขาทาง มีทั้งวอดก้ามีทั้งไว
อย่าปากสวอยเราวันนี้มาสอบมาเรียนกันสิว่า ยาแอด
ฉันขี่ม้าหมู่บ้านนี่ฉันเจ็บคิง
อุ่น โอ้ฉันบ่สามารถสิแทนนายยังฉันอยากอยากวินแหละลีกา ฉันอยากเอ็นหลังซื่อๆเมืองอีสอง
เอายืนอยู่นี่กันเดี๋ยว
เมืองสองคนที่มันมีความ
พิงไฟกัน
ความชั่วร้าย นี่คือถนน กันค่ะ
โอ้ยอุ่นอุ่นอุ่นมีแห้งยายมีแห้ง
เดี๋ยวสิยางขามทางเดี๋ยวเราขึ้นรถเมล์นะคะ เดี๋ยวสิแวะไปกินข้าวบ้านแม่ปู่ก่อนแล้วจังสิกลับนะคะ โชคดีมือนี้เขาไม่น้อย บักสองแสบไปอยู่เหลือบักแสบเดียวนะคะ หันอยู่ทั้งสามแสบตายพอดีค่ะตายไม่น้อยประสาทขึ้น
ถ้ามีหน่อยยืนทารถเมล์ละพิงไฟก่อนเห็นบ่
เนี่ย โอ้ไปทางนั้นบ่ได้โอ้ทางนี้บ่ได้มันล้มมัน
เจ้าไปยังเจ้าไปเห็นว่าปูยืนเจ้าไปยืนตรงอย่างล้มไปนี่นะ
ไอไฟแล้วบ้างไอไฟมันมาถือพวกเฮาละไหมได้ได้เสือซุ่มเฮานะ
ยืนนั่นพิงไฟก่อนถอนไฟขึ้นนะ
มันแมนยืนเพียงไฟรถสิต่ำเขาตายแล้วไปยืนอยู่แยก มองเขาเลี้ยวล่องพอดีเขากำลังมาเห็นปะ พวกเฮามาไวโพด
คือบ่ไปจุดไฟรถแม่นะวะที่ได้ยืนขายอยู่พุ่น จักโมงแล้วนี่
สี่ห้าโมงแล้วเขายางขามรถไป
พุ่นน่ะรถลางลางลืงยางลืงยางไป
โอ้บ่เอาดอกไปไปหนาสร้างหัวมัน บ่เสียงดวงละ ไปดอก มา
อย่าพึ่งย่ารถมาอย่าพึ่ง
เออว่าท่านเฟิงละ มาขามยังทางนี่เดี๋ยวเขาสิดาขึ้นมาไปขามแจ้งแจ้ง
เอาเอาจักแล้วเจ้าพายางเจ้าตัวพายางนะเบิ่งดูเล่าเหรอนะ
อู้ย
เล่าตัวพายางมาทางนี่นะมาโทษเฮา
ตายแล้ว
ตายไปแล้วเด้อ
รอบ่ล่ะเนี่ยสิมายืนข่าวคิวถ่าขึ้นรถเมล์นำกันเนี่ย เฮ้ย คุณเนี่ยแผนการอันชั่วร้าย เมื่อข่อยซื้อโทรศัพท์มาเป็นสิแข็งตายตัวนี้ ถามมาเนี่ยเฮาตามเขาเลยแล้วเขาพาขาม ตามพ่อใหญ่นี่ไปเฮา
บ้านนี้เขาขามข้างเขาเอาขามข้างเลยค่ะ
ได้ ได้แต่เขาว่าขามรถเอาจักรยานขามรถว่าแล้วเมื่อวานก่อนมื้อนี้แม่ใหญ่น้อยสิมาเฮ็ดเองอีกเสียนิสัยอีกเลยนี่ ขามทางมาเบิ่งเพิ่นว่าเบิ่งเพิ่นแฮงสิเอาก่อนหมู่ ปัดโทปัดโทมืองอบ่ได้พี่น้องบ่แม่นเว้าเอา
ปากสั้น <laughs> ตายว่ามาที่นี่นะ
เอาเอามองแจ้งๆนี่แหละสร้างล่ากันนี่เดี๋ยวไปฮอดปลายรถเมล์ก่อน
ตรงนี้อันอันที่เห็นมืดๆเห็นไฟอันเป็นดวงๆนี่มันเป็นสุสานนะคะเด้อ
สุสานนะคะยืนหารถเมล์อยู่นะสุสานเด้อค่ะ
สุสาน อันป้ายรถเมล์ก็อยู่หน้าสุสานพอดี เป็นยังไงค่ะบรรยากาศได้
เฮ้ย
<laughs>
สักทายเขา
ทักทายผู้เบาก่อน
นี่ค่ะสุสานนะคะนี่ข้างหลังเป็นหลุมฝังศพนี่คือ โบสถ์นะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
โบสถ์เก่าแก่นะคะโบสถ์ประมาณ